เช้านี้เราจะไปหนานฝู่โถวครับ
ไปคุยกับนางก็นางมีลูกค้าไม่ได้คุย เขาพูดไปแล้วว่าเราสนใจ เดิมอ่ะ มันหนูเคยเป็นแล้วแล้วเขาบอกว่ามันไม่มีทางรักษานะถ้าร่างกายเรา มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วก็คือบิน
ดีนะ เดี๋ยวคืนนี้เราไปฟังเดี๋ยวลงข้างล่างไม่ฟังก่อนนะ วันนี้เราจะกลับมานอนก่อน
มันก็มาพรุ่งนี้ก็ได้เราดูสถานการณ์ เอาแบบสบายสบายอ่ะไม่ต้องกดดันมากไม่ต้องเหนื่อยมากแบบ
ไม่หรอกหนูรู้อยู่ยา
走左侧两车道，
ตอนที่ยายังเป็นหน่อย
保持直行。随后四百米走左侧两车道，
อากาศมันแปรปรวนนั่นแหละเราร้อนอ่ะเราก็เปิดแอร์เย็น
两百米后靠左沿路行驶。
ๆจะได้เรียนแจ้งเหมือนนะครูชมว่า
靠左下坡，随后进入隧道。
เรียนเนาะ
ดูเด็กมันไม่ไม่ก้าวร้าวเด็กมันไม่แรง
一百五十米后进入连续
อะไรอย่างเงี้ย
คือ
隧道。
เด็กนักเรียนอ่ะ
แล้วก็เข้าห้างมันเยอะดีพี่ทำให้แบบ
进入连续隧道。
เขาให้ออกมาถามมาแล้วนะว่าอาทิตย์หนึ่งออกมาข้างนอก
เด็กกลัว เสร็จแล้วตอนพอมาใช้เออได้ใช้นะได้พูดนะซื้อนะน่าจะชอบหนังสือก็นางแต่อยากลูกเขาเราว่าเออปิดเทอมเดี๋ยวไปงานนี้มันรู้ว่ามันต้องมาใช้อย่างเงี้ยพูดเก่งกว่าเดิม
进入隧道。
ตึกแฝดนะ
แล้วมาตอนเย็นเขาบอกไอ้ตึกเนี้ยมันจะไป
禁区行人已横穿，请谨慎观察，注意礼让。
สวยสวยสวย
พูดถึงทรายก็ไม่อยากลงแล้ว
百米后，向右前方下坡路口禁止有多人走错，请按导航行驶。走右侧两车道，两百米后向右前方下坡。走右侧两车道，即将向右前方行驶，下坡。
แต่เรามาเดินริมทะเลทรายใช่ไหม
向右前方下坡，随后走右侧车道右转。
มาแม่ มาเดินริมทะเลไหม
ไม่มาไม่มา ก็จะไปเดินที่ไปเดินมาเลไม่ดีกว่าหรือ
走右侧车道，两百米后右转。
เกาะ
走右侧车道，
แต่เขาไม่เห็นมีคนมาลงอ่ะ
即将右转。
มันร้อนขนาดนี้ใครจะมาลง
右转，
อาบแดดก็ไม่ต้องอาบมันก็ดำอยู่แล้วไม่จำเป็น
进入沿途路。七百米后，向右前方行驶。走右侧两车道。
สวยมากเลยเนี่ย คนบินได้เอาไปได้
หนานฟู่โถครับหนานฟู่โถ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
在哪里嘛？
ร้านบะหมี่ครับ ข้างนอกร้อนฉ่ำเลย โอ้ ไม่มีโต๊ะ ร้านขนมหวานครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน นี่
เขาใช่ไม่มีเมนู
ห้าหยวนด้วยนะ อ๋อเป็นแบบว่าเลือกหนึ่งอย่างเป็นท็อปปิ้ง
ไหนก็比较他们想哪一个比较有？
它这上面有料。
哦
如果说你不想不想选的话，你可以看这边这边有卖。
这样这样มองเราปกติจะไม่ค่อยกิน
ถ้าไม่พี่รู้สึกผิดแบบสงสัย เราจะเป็นแบบ
เอาเลยนะ
เอาเลยพี่จะไม่มีลูกนะ ไม่ชอบใช่ไหม
ยากจัง
เต้าหู้ดีกว่านะ
อืม
อันนี้คือเต้าหู้ไหม
ใส่ตะกร้าเลยแม่นี่เอาวางนี่
อันนี้คือเต้าหู้หรือแป้ง
เอาเล็กๆอย่างนี้จะเอาเป็นไก่ไม้ใหญ่
โอ้ เนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ
อันเนี้ย
นี่หกสิบอ่ะ
อันนี้ห้าสิบสอง อันนี้ห้าสิบสาม ชิมได้ไหม
ให้ลงเข้าลง อันนี้
น้ำในห้องเราเยอะไหม ไม่กี่ขวด อ่ะ เป็นไง เกือบตาย
เหล้าต้มเหมือนเหล้าต้มบ้านเราเลยอะ
กินไม่ได้งั้นก็ไม่ต้องเอา
แต่แต่กลิ่นนี่แบบแต่กลิ่นนี่ออกเลยนะ
อันนี้คืออะไรวะเนี่ยมีตั้งหลาย